ช่วงเมืองไทยอะไรดีวันนี้ครับพาผู้ชมไปดูการทำขนมตาลนะครับ ขนมตาลเป็นขนมไทยโบราณครับมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ทำมาจากเนื้อตาลสุกและมีการทำที่ต้องใช้ความชำนาญด้วยครับ ขนมตาลสีเหลืองเนื้อนุ่มขึ้นฟูนี่แหละครับคุณผู้ชมโรยหน้าด้วยมะพร้าวแหมน่ากินจังเลยครับเป็นฝีมือของคุณณัชชากลิ่นจันทร์นะครับที่มีอาชีพขายขนมตาลมากว่า 10 ปีแล้วนะครับตั้งร้านขายอยู่บริเวณปากซอยทางเข้าโรงเจบ้วนฮกตัว เขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีครับทำสดใหม่ทุกวันเป็นที่ชื่นชอบจากลูกค้าและขายดีด้วยครับ ขนมตาลเป็นขนมไทยโบราณนะครับ ประเภทขนมสดส่วนผสมที่ทำเนี่ยต้องสดใหม่วันต่อวัน และลูกค้าได้เห็นขั้นตอนการนึ่งขนมด้วยนะครับ ตั้งแต่หยอดลงไปในถ้วยตะไลจนกระทั่งได้ขนมตาลสีเหลืองฟูนุ่มกลิ่นหอม มีกลิ่นของเนื้อตาลตามธรรมชาติ เคล็ดลับสำคัญก็คือต้องใช้เนื้อตาลแท้จากจังหวัดเพชรบุรี เพราะเป็นแหล่งปลูกตาลคุณภาพดี และต้องใช้กะทิคั้นสดใหม่ๆเท่านั้นครับ
ของที่ร้านจะไม่หวานมาก เพราะว่าเวลาลูกค้าติงเงี้ยว่าหวานไปก็จะมาปรับก็จนมีความพอดีอะค่ะ แล้วก็กะทิเราก็ใช้กะทิสด จะไม่ได้ใช้กะทิกล่องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนผสมก็ basic เลยค่ะ ก็มีเนื้อตาลน้ำตาลแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่บ้านเนี่ยจะใช้สูตรโบราณอยู่ก็คือหมักใช้เวลานานค่ะ แต่ถ้าแบบเหมือนอากาศเย็นๆเนี้ยค่ะ ก็จะขึ้นยากนิดนึง ก็เคี่ยวกะทิก่อนค่ะ เคี่ยวกะทิก่อนกะทิสดใช่ไหมคะเคี่ยวกะทิกับน้ำตาลเนี่ยค่ะ ค่ะ แล้วก็เอามาผสมกับแป้งกับเนื้อตาล ค่ะ แค่นั้นเลยค่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ ก็ต้องมีถึง3-4 ชั่วโมงเลยอะค่ะ ขึ้นไปเลยนะคะ แต่ถ้าน้อยกว่านี้ เนื้อมันก็จะไม่ฟู
นะครับขนมตาลคุณณัชชาเนี่ยขายอยู่ที่ถุงละ 30 บาทคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดซื้อ 2 ถุง 50 บาทนะครับ วันจันทร์และวันศุกร์ขายอยู่ทางร้านเนี่ยขายที่ตลาดนัดเปิดท้ายบ้านโป่งนะครับ ส่วนวันพุธและวันพฤหัสบดีขายบริเวณปากซอยทางเข้าโรงเจบ้วนฮกตัวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ